สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มื้อหน่อพาทุกคนมาเก็บเห็ดละโงกนะคะ ซึ่งได้แล้วค่ะทุกคนได้อยู่ แล้วก็เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดหน้าวัว อันนี้ได้ความรู้มาจากพี่ออยนะคะ ทุกคน ดูมันเป็นไข่น่ารักน่ารักมากเลย แล้วก็จะมี อุ้ยทุกคนเนี่ยไม่อยากจะโชว์เลย <laughs> อันนี้คือเห็ดผึ้งขมนะคะ ได้เยอะมากนี่ คือถ้าเก็บเนี่ยคือมันเยอะ แต่เก็บไปก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาไม่กินกันนะคะ ทุกคนเขาก็เลยไม่เก็บพอมันไม่เก็บปุ๊บเมื่อหน่อรู้ว่าพี่ออยบอกว่ากินได้ แต่ว่าต้องต้มหลายๆน้ำหน่อยนะคะ มันก็เลยกินคนเดียว เพราะฉะนั้นก็เอาไปแต่พอกินเนาะทุกคน เก็บขายก็ไม่ได้นะ แถวนี้ไม่มีใครรู้จักนะคะ ทุกคน ขนาดเห็ดผึ้งนกยูงเนี่ย คนที่นี่ก็ไม่รู้จักนะหมายถึงว่าเขารู้จักแต่คนในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้ว่าเขากินอันเนี้ยเรากิน แต่ว่าเนี่ยไอเห็ดหน้าวัวกับเห็ดผึ้งขมเนี่ย คนที่นี่เขาไม่กินนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้รู้ความรู้ใหม่ๆมาจากพี่ออย ทีนี้ดู ไม่ใช่ได้น้อยๆนะทุกคนดู นี่ว่ามันมีรสชาติขมใช่ไหมเมื่อหน่อยไม่เคยกินนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันละค่ะ นี่ทุกคน เห็ดดอกเห็ดใบมาขึ้นแล้วนะนี่ นี่ อุ้ยน่ารักจังเลยดู นี่ สวยมากเลยนะคะ เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวเราจะเก็บกันนะคะ อู้ดูทำไมข้างล่างมันชอบเป็นอย่างเนี้ย ข้างล่างมันชอบเป็นราครึ่งหนึ่ง อันนี้ดี ตัดขาออกนิดนึง ขายาวเกินไป
อันนี้นี่มันเน่าแล้วนะ
อันเนี้ยถือว่ากินได้อยู่ มันถึงดงเห็ดละโงกแล้ว ดูนี่ไข่นี่ นี่ อันนี้คือไข่เห็ดละโงกนะโอ๊ย นี่ทุกคน อันนี้เห็ดใบเห็ดใบนี่น่ากินมากเลย โอ้ทุกคนดู อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไข่หนึ่งดวง อุ้ยอันนี้มันโดนอะไรกินไปนะสองดวงสองดวงนี่อีกนิดนึง อุ้ยได้ไข่ตั้ง4 ฟองพ่อเอาตะกร้ามาก่อน นี่
โอ้เพิ่งกำลังออก
เห็ดละโงกไข่ๆเลยค่ะ นี่
มันกำลังออกมา
นี่
โอ้ยไปขี้มาไปขี้มาเยอะก็ต้องรออีกวันหนึ่งมานี่พอดีเลยนะเนี่ย
วันหนึ่งมันก็จะบานพอดีสิอันนี้เราเจอไข่อยู่เนี่ย
พรุ่งนี้ไง
นี่ นี่
นี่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 
นี่ทุกคนดูดอกนี้ สีเหลืองๆนี่โอ้ดูค่ะทุกคน นี่ น่ารักมากเลย เวลาฝนไม่ตกอย่างเงี้ยทุกคน ผ้าถุงมันก็ยังเอาได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปื้อน เนี่ยขามันเนี่ย แต่ถ้าฝนตกนะคือมันเปียกนะคะ อันนี้วันนี้มานี่คืออากาศดีฝนไม่ตกค่ะ นี่ ยังไม่หมดนะทุกคน ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เห็ดผึ้งหวาน นี่ อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานใช่ไหม ดู ขึ้นมาแบบน่ารักมาก นี่ เนี่ยทุกคน คืออะไร สวยไหม
เนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ย กำลังขึ้นมาล้วนๆ เลยเนี่ย
โอ้โห สวยจังเลยทุกคนดู นี่ อันนี้ หุย มีตัวไข่ด้วย
ได้วางสองวางนี่
ป้ามาดูใกล้ๆ นี่ นี่ ดอกที่สองทุกคน ดอกที่สามนี่ ยังไม่หมดนะนี่ อันนี้คือไข่ๆ นะคะ อุ๊ย นี่ ดอกนี้ ดอกนี้ ไม่ใช่นะ นี่ มาดูลูกไข่ๆ กันค่ะ นี่ เรามาดูลูกไข่ๆ กันนะคะ นี่ไข่มัน โอเค นี่ ไปต่อค่ะ อุ้ยทุกคนนี่ อุ้ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้เนี่ย ดูสิ
โอ้ นี่มันบางแล้วอ่ะเธอ
เฮ้ย ดู อันนี้ใช่ไหมเนี่ย อู้ พ่อ มันน่ารักมากเลยเนี่ย มันกำลังจะออกมาเนี่ย
เนี่ย ยังมีอยู่เนี่ยข้างหน้าเด้อ
เหรอ ทุกคน
เห็นดีป่ะเอ๋
ยังไม่หมดนะเนี่ย โอ้โห เป็นดอก เป็นดอก ทุกคนวันนี้คือมันออกมาแล้วรู้สึกว่าแบบมันเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยแล้วคือแบบเป็นวันที่แบบเห็ดเป็นไข่ๆอย่างเงี้ยบานๆไม่ค่อยมีนะคะ แต่ก็มีบ้างที่บานๆดอกบานๆนะคะ
อันนี้ไงดอกบานบาน ดอกแดนบานบาน
เออเนี่ย อันนี้ดอกบานนะคะ แต่ว่ามันมีไม่เยอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว
เนี่ยไข่เท่านั้นเนี่ยขึ้นมานี่นี่นี่เนี่ย
เรา เราจะเจอแต่ดอกไข่ๆนะคะทุกคน
เนี่ย เบอ
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวแม่เก็บอันนี้ก่อน นี่ทุกคนเอ้ยดูดูดูโอ้ยอันนี้หักเว้ย หักก็เก็บเอาครึ่งเดียวนะ เนี่ยลูกไข่ๆเนี่ย คือแบบไข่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 เลย อันนี้ทุกคนมันยังไม่ปลูกออกมาจากดินเลยโอ้ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้ อ้าว อ้าว <laughs>
โอ้นี่ดอกมันบางแล้ว ดอกแดนบานบานแดดแดนเฝ้าวัวละไม่ต้องใจ
อันนี้
เป็นเด็กเลี้ยงวัว
อ้าว อุ้ยลูกกลมๆน่ารักมากเลย ดูลูกนี้กันค่ะ นี่ อุ้ยกลมๆน่ารักมากทุกคน นี่ มีลูกไข่ๆลูกน้อยๆกำลังออกมาเยอะเลยนะคะ เนี่ย ลูกไข่ๆลูกน้อยๆอ่ะ ยังไม่หมดนะฝั่งนี้อีก
ก็มีคนมาหาเห็ดเพาะอยู่นะ
นี่
เห็ดเพาะเอ้ยอยู่ไหนลูกเอ้ย
นี่ทุกคน อันนี้เป็นไข่ๆเลยนะคะ อันนี้บานนะบานนะมื้อหน่อไม่เอานะคะมื้อหน่อจะเอาแต่ที่ตุงๆแล้วก็ไข่ๆค่ะ โอ้ดูนี่ โอ้ โอ้นี่ อ๋ออันนี้ได้ครึ่งหนึ่ง
อ่ะที่ยังมีอยู่พี่
นี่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  นี่ อุ้ยวันนี้เราได้ไข่เยอะอยู่นะ นี่ นี่ยังมียังมีนี่นี่นี่ ไข่ลูกนี้คือสวยมาก โอ้ยเรียบร้อย ดูทุกคน สามีมื้อหน่อเขาเจอนะคะ คือมันก็ยังเป็นอะไรนะ ไข่ตะมุตะมี่น่ะ โอ้โห กี่เมกนะพ่อ
17 เมตร
17 เมก เนี่ย คล้ายๆเหมือนเห็ดเผาะเลยนะ อายตะมุอะกี่คอตะพูค่ะ
เมื่อมาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มันก็จะแตกไง
พวกนั้นเลย
ก็ไม่ได้อยากกินแตกไงอยากกินเป็นไข่อย่างเนี้ย เจอเป็นไข่ก็รอดู จะกินตอนบาน เจอตอนบานก็อยากกินตอนไข่คือยังไงก่อน นี่ เรียบร้อย ถือตะกร้าไปค่ะ ดูทุกคน โอ้โห อันนี้เป็นลูกไข่นะคะ ลูกไข่
อันนี้ก็ลูกไข่
อู้ เนี่ย อีก 2-3 วันมาอีกก็ได้อีกนะเนี่ย ทุกคนดู
แล้วว่ามันกำลังออกมา
กำลังออกมาแต่มันโดนอะไรกินไปแล้วเนี่ย ว้าว เจ้าโตมาแต่ใด เจ้าได้ปุ๋ยชนิดใด เจ้าโตอยู่ตัวเดียว พ่อเก็บสิ
แทง แทง แทง
แทง แทง แทง เอาพ่อตัดขาออก เอาขาที่มันเปื้อนดินน่ะออก เออน่ะ เออน่ะ พอ
ว่าเห็นรังผึ้งเนาะอยู่วะ โอ้โห โคตรงามเลย สามดอกนั่นน่ะ
พ่อเก็บไข่มา อุ๊ย อีก 2 วันเราต้องมาสำรวจอีกแล้ว เนี่ย มันกำลังเป็นไข่ๆ นะคะ ขาวๆ เนี่ย ใส่ตะกร้าไป แกะเอาอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าก้างมันไม่อร่อยอยู่แล้วทุกคน ก้างมันไม่ดีเห็นไหมอย่างเนี้ย นี่ เหลือก้างไว้เป็นเชื้อ ดอกนี้ เห็ดผึ้งหวานทุกคน เห็ดผึ้งหวาน นี่ น่ารักมากๆ เลย นี่ ดอกไข่แล้วก็ อันนี้เกือบจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังถือว่าสวยอยู่ นี่ สวยงามมากเลยค่ะ
นี่มันดมแมงจั่ว เอาเปล่าวะ โอ้โห ตะลุกปุ๊กปิ๊ก
เห็ดผึ้งนะคะทุกคน เห็ดผึ้ง เก็บ เก็บ หักขาออก เออ ขาน่ะเอาออก เนี่ยดอกเนี้ย เอา ไป แล้วแต่ ไป กลับบ้านแล้วนะคะ พร้อมเอาเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ นี่นะคะ ทุกคนคือเห็ดที่ได้นะคะ ส่วนเห็ดไข่เนี่ย เห็ดละโงกนะคะ ทุกคน เมื่อหน่อยจะเอาไปขายนะ คือมันเป็นไข่ๆหมดเลยเนี่ย
ขายได้เท่าไหร่ไม่รู้
ขายได้เท่าไหร่ไม่รู้ เอาไปขายเลย
50 บาทหรือเปล่า
นี่เราจะเอาไปขายนะคะ ส่วนนี้เก็บไว้กิน